24 นะ 24 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้ก็มายินดีกับความสำเร็จของ แพทย์หญิงนะ ปุณยาพร โง้วสวัสดิ์นะ น้องอ๋อมนะครับที่ จบด้านการแพทย์ที่โรงพยาบาลที่
ศิริราช
ศิริราชนะดูได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
3.7
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเป็นแพทย์ extern ที่ โรงพยาบาลสมุทรสาครละ แล้วก็หนูอาจารย์อยากให้หนูเป็นตัวอย่างให้กับน้องรุ่นใหม่นะครับ ที่ อยากให้มีความอดทนต่อการศึกษาเล่าเรียนนะครับใฝ่ดี ก็คือยังมีเด็กอีกหลายคนเด็กไทยแล้วก็เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ ต้องการกำลังใจในการ ศึกษาเล่าเรียน แล้วก็ให้น้องอ๋อมเป็นตัวอย่าง ก็มีหนูวินะนักศึกษากิจสุคนนะครับ แล้วก็ ใบตองนะกฤษพร อาจสำอางนะแล้วก็เน้นต่ออีกองค์หนึ่งนะครับ จะได้เป็นตัวอย่างว่า การอดทนแล้วก็ต่อสู้ <coughs> กับ ใจตัวเองเนี่ย โดยมุ่งหวัง ที่จะมีอนาคตที่ดีเนี่ย เอาเป็นแบบอย่างนะ ที่อ๋อมนะ หนูสอบเป็น นักเรียนแพทย์อันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อ
ในรอบค่ะ
ในปี ในรอบปี256 25
62
62
3ค่ะ63
แล้วก็หนู จะจบในปีนี้นะครับแต่ว่าหนูต้องไป เป็นแพทย์ปฏิบัติ ที่สมุทรสาคร ถ้าจบมาได้เงินเดือนเท่าไหร่หนู
ก็ประมาณ100,000ค่ะ
100,000 บาทนะเด็กจะได้ หนูวิเอาอย่างพี่ตองไอพี่ ผมนะอ๋อมพี่อ๋อม ปีหน้าก็จะมีเด็ก2 คนนะครับ มีวิกับตองที่จะไปด้านการแพทย์ ก็ ที่ต้องบันทึกไว้เพื่อที่ให้เด็กได้เห็นใน YouTube นี้นะครับ ว่าวัดตึกราชาของเราเนี่ย ได้ผลักดันให้เด็กทุกคนมีความรักต่อ สถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์กตัญญูต่อพ่อแม่ และก็ผลักดันด้านการศึกษา ก็มี อ๋อมแล้วนะ เป็นแพทย์อันดับหนึ่ง เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ ก็ขอให้หนูได้ประสบความสำเร็จ หลวงพี่ชวลิตให้พรหน่อยครับ
ก็ ขอให้หมออ๋อมประสบความสำเร็จอย่างนี้ตลอดไป ตลอดไปเลยครับ
แล้วก็วิอวยพร
อุ้ย
ให้พี่ก็หน่อยดิให้พี่ก็หน่อยพี่ก็จะไปได้ให้อวยพรพี่ก็หน่อย
ได้เหรอ
เป็นน้องอวยพรพี่ไง
ก็หนูขอให้พี่มีความสุขในงานที่พี่ทำขอบคุณค่ะ
แล้วไอ้ตองอะลูก
หนูขอให้พี่ประสบความสำเร็จมีเงินเดือนเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วหนูมี พูดอะไรหน่อยไหมให้น้องๆได้เห็น
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่กำลังศึก ษาอยู่นะคะอยากให้น้องๆตั้งใจเรียนมีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การเล่นเกมก็ให้เพลาๆลงให้ตั้งใจเรียนนะคะเพื่ออนาคตที่ดีแล้วก็ เพื่อพ่อแม่ที่ภูมิใจในตัวของเราแล้วด้วยค่ะ
ขออนุญาตเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่นะ
ได้ค่ะ
วัดตึกราชานะครับจังหวัดสิงห์บุรี สนับสนุนด้านการศึกษาแล้วก็ปลูกฝังให้เด็กมีความรักต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กตัญญูต่อพ่อแม่แล้วก็ ให้เด็กมีความอดทนในการศึกษาเล่าเรียนจะได้มีอนาคตที่ดี ก็วันนี้ก็มีตัวอย่างให้ดีจากพี่อ๋อมปุณยพร โง้วสวัสดิ์ แล้วก็จะมีอนาคตเพิ่มขึ้น ก็มีสามเณรต่อนะครับ แล้วก็ วนิสากิจสุพลแล้วก็ กฤษพรเนอะอาสำอางที่จะไปเป็นด้านการแพทย์เหมือนกัน หรือด้านการพยาบาลช่วยเหลือผู้คนนะในอนาคต อาจารย์ก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็จะผลักดันด้านการศึกษาและก็อนาคตของชาติต่อไปเรื่อยๆนะครับ 22 เมษายนตึกราชานะครับจังหวัดสิงห์บุรีก็สนับสนุนด้านการ ศึกษานะครับแล้วก็ปลูกฝังให้เด็กมีความรักต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็กตัญญูต่อพ่อแม่ ซึ่งเป็น โครงการและก็เป็นนโยบายของท่านเจ้าวาดพระครูกิติสารวิสิทธิ์แล้วก็ชมรมรัตนกรรมฐานนะครับ เราก็จะสนับสนุนเยาวชน แล้วก็อนาคตที่ดีต่อไปนะครับ โยมท่านใดที่ยังมี ปัญหาหรือว่าต้องการให้วัดตึกราชาได้ ชี้แนะหรือนำทางก็เรียนเชิญที่วัดตึกราชาทุกวันนะครับเรามีการสวดมนต์ทำสมาธิทุกค่ำคืน 24 เมษายน 2568 วัดตึกราชาครับ
โอเค